ค่ะ ตอนนี้แตงโมถูกตั้งอยู่หน้าบ้านแล้วนะคะทุกคน แวะมาซื้อกันได้เลยนี่โอ้โห อะอย่างแดงอย่างแดง อันนี้อ่ะ สี่สิบ ห้าสิบสี่สิบสามสิบ ใช่ไหมป้าจัน ป้าลูกใหญ่มากค่ะทุกคน ตอนนี้แตงโมนะคะถูกตั้งอยู่ที่หน้าบ้านแม่ยวนนะคะใครผ่านไปผ่านมาแวะมาได้เลยแวะมาซื้อได้เลยนะคะนี่ คือตั้งอยู่ที่หน้าบ้านของน้องสาวขวัญใจแฟนๆเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ คือผ่านไปผ่านมาเห็นเต็นท์ตรงนี้แวะได้เลยนะคะเราตั้งอยู่ตรงที่หน้าบ้านแล้วนะคะเป็นแตงโมสดๆนะคะ จากไร่ของพี่หมวยนะคะจากไร่ของพี่หมวยเพิ่งเด็ดเมื่อกี้เลยนะคะเด็ดปุ๊บเอามาลงเลยเห็นไหมคะเขามีเอ่อในส่วนของแกลบ แกลบใช่ไหมว่า แกลบเนี่ยมารองไว้เพื่อไม่ให้มัน ไม่ให้มันช้ำนะคะทุกคนนี่ตั้งอยู่ที่หน้าบ้านเลยนะคะเราปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวปักหมุดไว้ตามลิงก์เลย ตามลิงก์มาเลยติดถนนดำนะคะแตงโมนะคะอยู่ตรงนี้เลยนะคะตั้งเลยเป็นเต็นท์สีขาวเลยไอ้เต็นท์สีเขียวเลยอยู่ตรงหน้าบ้านนะคะนี่ เริ่มเลยลูกละห้าสิบสี่สิบสามสิบนะคะไล่ตามขนาดเลยลูกใหญ่มากทุกคน ลูกใหญ่จริงๆนะคะตั้งอยู่ริมถนนเลยถนนดำเลยนะคะบ้านหนองหอยนะคะบ้านหนองหอย บ้านแม่ยวนนั่นเองนะคะทุกคนนี่ให้ดูแตงอย่างอ้ว ใครจะให้ส่งออนไลน์ก็ส่งได้นะคะแต่ค่าส่งลูกค้าจ่ายเองเราจัดส่งให้เลยนะคะบอกเลยว่าเพิ่งเด็ดเมื่อกี้นะคะแนะนำว่าให้ทุกคนกินพรุ่งนี้หรือมะรืนนะคะจะแดงพอดีนี่ ป๊าดดู โอ้ สี่สิบห้าสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบนะคะมีสามขนาดเลยตั้งอยู่หน้าบ้านแม่ยวนเลยค่ะทุกคน แตงโมจากไร่ของพี่หมวยนาคขุนทศนะคะพี่สาวของนักร้องสาวขวัญใจแฟนๆนี่ป้าจันนั่งรออยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ ป้าจันรอขายอยู่แล้วนะคะคือนั่งอยู่ริมถนนเลยนี่ โหยลูกแบบแดงมากนะคะทุกคนสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนี้อยู่นะคะ ผ่านไปผ่านมาตอนนี้นะคะแตงโมเราตั้งอยู่ริมถนนเลยนะคะอยู่ริมถนนเลยนะคะนี่ถนนแดงวันนี้นะคะใครจะไปซื้อแตงโมที่ทับลังนะคะหรือวันนี้ตลาดที่ไหนนะทำนบใช่ปะ เลยมานิดนึงก็ถึงเลยนะคะใครจะไปตลาดทำนบนะคะเลยมานิดนึงจะเจอเจอเต็นท์ตรงนี้เลยนะคะแวะมาซื้อแตงโมได้เลยนะคะแตงโมตั้งอยู่ริมถนนเลย นี่ มาค่ะมาค่ะทุกคน งามจริงๆค่ะงามจริงๆลูกไอ้อย่างใหญ่นะคะมีหมดเลยเล็ก กลางนะคะแล้วก็ใหญ่นะคะใหญ่แบบจัมโบ้ไปเลยแบบหืมคือแดงอ่ะแดงมากเพราะน้องเจมส์นะคะแบบ เดี๋ยวยกให้ดูนะคะทุกคนอ้าย นี่ สวยมากลูกเขียวแบบลูกโอ้โห แดงอ่ะ ป๊าดไออย่างงามแกเอ้ยนี่ ลูกใหญ่นะคะลูกใหญ่นะคะสวัสดีทุกคนนะคะตอนนี้นะคะแตงโมนะคะถูกตั้งอยู่ที่หน้าบ้านของเรานะคะหน้าบ้านของเราเลยนะคะ แวะมากันได้เลยนะคะที่จอดรถเยอะมากคือแตะแตะไฟปุ๊บเนี่ยรู้เรื่องเลยนะคะให้ดู เนี่ยตั้งอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะสังเกตเลยขวามือของเราเป็นเต็นท์สีเขียวแบบนี้เลยนะคะนี่ แวะมาได้เลยนะคะแตงโมตอนนี้นะคะกำลังกลับไปที่ไร่นะคะเพื่อ ไปเอามาลงอีกนะคะแตงโมเพื่อไปเอามาลงอีกนะคะ ทักทายทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูในไลฟ์สดนี้นะคะตามกันมานะคะตามกันมาเลยเดี๋ยวส่วนพิกัดนะคะวันหวานจะปักหมุดไว้ให้นะคะในส่วนของ location ซื้อแตงโมหน้าบ้านแม่ยวนนะคะหน้าบ้านแม่ยวนนะคะทุกคน